ภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านไทย สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านไทยวันนี้ค่ะ นิวพาคุณผู้ชมมาบุกกันถึงจังหวัดขอนแก่นค่ะ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธเมืองแห่งโบราณคดีแห่งนี้ค่ะ ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความสวยงามทั้งธรรมชาติ และอารยธรรมต่างๆ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่หน้าหมู่บ้านงูจงอางค่ะ ที่นี่เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ และนิวก็กล้าพูดเลยค่ะว่าคุณผู้ชมที่มาเยือนจังหวัดขอนแก่น แล้วไม่ได้มาที่นี่เรียกว่าพลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าฟังแค่ชื่อหมู่บ้านก็น่าตื่นเต้นแล้ว แต่ว่าข้างในจะมีอะไรน่าสนใจและน่าตื่นเต้นแค่ไหน ตามนิวไปดูข้างในกันเลยค่ะ หมู่บ้านงูจงอาง หรือบ้านโคกสง่าตั้งอยู่ที่ตำบลทรายมูล ชาวบ้านเดิมที่นี่ค่ะ มีอาชีพขายสมุนไพร แต่เนื่องจากการขายสมุนไพรในสมัยก่อนนั้น ค่อนข้างยากลำบาก ชาวบ้านจึงได้คิดหางูเห่ามาแสดง เพื่อเป็นการดึงดูดคนดูค่ะ แต่เนื่องจากพิษของงูเห่านั้นมันสามารถพ่นได้ไกลถึง 2 เมตร จึงได้เปลี่ยนมาใช้งูจงอางแสดงแทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชกมวยระหว่างคนกับงู การแสดงงูตามจังหวะละครเพลง และนอกจากนั้นค่ะ บริเวณรอบๆหมู่บ้านก็จะมีการแสดงนิทรรศการ และโรงเพาะเลี้ยงงูจงอางอยู่ด้วยค่ะ หลังจากที่เราชมการแสดงงูจงอางด้านบนเวทีไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ค่ะนิวนั่งอยู่ข้างๆหนึ่งในนักแสดงด้านบนเวทีค่ะนั่นคือคุณลุงบัวลีค่อมสิงห์นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดทำการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมการแสดงงูเนี่ยทุกวันไหมคะ
ครับครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ วันนักขัตฤกษ์ ก็แสดง
แล้วอย่างนี้งูที่เอามาแสดงนี่คืองูที่เราจับมาตามป่าหรือว่างูที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมาเองคะ
โอ้เป็นงูที่จับมาจากป่าทั้งหมด
โอ
เพาะเลี้ยงได้ครับแต่เลี้ยงไม่โต
้ อ๋อ
พอเลี้ยงได้ผสมพันธุ์ได้ แต่เลี้ยงไม่โต ไข่หวงแต่ลูกไม่หวง
อ๋อ และในปัจจุบันค่ะการแสดงงูจงอางที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะได้รับความนิยมและรู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะและวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหมดเวลาของนิวแล้วค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา